สมัน ชื่อสามัญนะคะ Rucervus sonnbacki ลักษณะเป็นกวางชนิดหนึ่งที่มีเขาสวยงามที่สุดในประเทศไทย มีความสูงที่ไหล่ประมาณ หนึ่ง เมตร สีขนสีน้ำตาลเข้มและเรียบมัน หางสั้น และมีสีข้างทางตอนล่างมีเขาพันเฉพาะตัวผู้ ลักษณะเขามีขนาดใหญ่แตกกิ่งออกเป็นแขนงคล้ายสุ่มหรือตะกร้าค่ะ มักจะอาศัยอยู่ในทุ่งโล่ง ตอนนี้คือสูญพันธุ์แล้วนะคะ พระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่า พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ กระซู้ ชื่อสามัญ Dicerorhinus rimesensis ลักษณะ ลำตัวเล็กกว่าแรด โตเต็มวัยความสูงที่ไหล่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เมตร น้ำหนัก หนึ่งพัน กิโลกรัม มีหนังหนาและมีขนปกคลุมทั้งตัว สีลำตัวเป็นสีเทาคล้ายขี้เถ้า มีนอสองนอ นอด้านหน้ายาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร นอด้านหลังยาวไม่เกิน สิบ เซนติเมตรค่ะ อาศัยตามป่าเขาที่มีความหนาทึบ มักอยู่ในป่าราบต่ำค่ะ สถานภาพนะคะใกล้จะสูญพันธุ์ กฎหมายพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นกฟ้าสิรินธร Pseudocerodon สิรินธร ลักษณะลำตัวยาว สิบห้า เซนติเมตร มีสีเหลืองเคลือบเขียวแกมน้ำเงิน อาศัยอยู่ตามทุ่งดอกอ้อและพืชน้ำในบริเวณบึงบอระเพ็ด สถานภาพใกล้สูญพันธุ์ กฎหมายพระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่า พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ละองหรือละมั่ง Cervus eldii ลักษณะเป็นกวางที่มีขนาดโตกว่าเนื้อทราย แต่เล็กกว่ากวางป่า หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม เมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ขนสีน้ำตาลแดง ตัวอายุน้อยจะมีจุดสีขาวตามตัว จะค่อยจางไปเมื่อโตเต็มวัย ตัวผู้จะมีขนบริเวณคอยาว และมีเขาของละองจะมีมุมโค้งต่อไปทางด้านหลัง อาศัยอยู่ตามป่าโล่งและป่าทุ่ง โดยเฉพาะป่าที่มีแหล่งน้ำขัง สถานภาพใกล้สูญพันธุ์ กฎหมายพระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
เลียงผา ชื่อไทย เยื้องหรือกูลำ ชื่อสามัญ ชิโล ลักษณะ มีลักษณะคล้ายกับกวางผา ซึ่งเดิมก็เคยถูกจัดให้อยู่สกุลเดียวกันมา แต่เลียงผามีขนาดใหญ่กว่า มีลักษณะคล้ายแพะแต่มีรูปหน้ายาวกว่า มีลำตัวสั้นแต่ขายาว ตัวเมียมีขนาดเล็กกว่าตัวผู้ มีเขาทั้งตัวผู้และตัวเมีย เขางอกยาวต่อเนื่องทุกปี ลักษณะของกะโหลกเมื่อเปรียบเทียบกับกวางผาที่มีกะโหลกโค้งเว้าแล้ว เลียงเลียงผามีกะโหลกแบนขนตามลำตัวจะแปรเปลี่ยนไปตามอายุ พื้นที่อาศัยนะคะ มักอาศัยอยู่ตามหน้าผาหรือภูเขาสูง สถานภาพใกล้สูญพันธุ์ กฎกฎหมายพรบสัตว์สงวนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ กวางผา ชื่อไทย กวางผา ชื่อสามัญ Great Chinese Gull ลักษณะนะคะ มีรูปร่างคล้ายเลียงผาแต่มีขนาดเล็กกว่ามาก มีความสูงถึงไหล่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม กวางผาตัวผู้และตัวเมียมีเขาทั้งคู่ เขารูปทรงกลอยชี้ไปที่ด้านหลังโค้งเล็กน้อย ที่โคนเขามีผิวขรุขระเป็นรอยวงแหวนซ้อนกันหลายชั้นที่หัวตาและกีบเท้า มีต่อมพิเศษต่อมหัวตามีขนาดเล็กไม่ชัดเจน มีลำตัวด้านบนมีมีลำตัวด้านบนอาจแปรผันจากสีเหลืองแก่ น้ำน้ำลอมตาจนถึงสีน้ำตาลเข้ม กลางหลังมีแนวขนสีดำพาดระหว่างเขาไปจนถึงสันหลังจรดโคนหาง หางสั้นสีดำ ตัวผู้มีขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย พื้นที่อาศัยนะคะ มักนอนตามหน้าผาบนลานหิน ชะงอนหินหรือในดงไม้ สถานภาพใกล้สูญพันธุ์ค่ะ กฎหมายพรบสัตว์สงวนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ นกแต้วแล้วทองดำ ชื่อไทย นกแต้วแล้วทองดำ ชื่อสามัญ เบค Black-breasted Pitta ลักษณะนะคะ นกแต้วแล้วทองดำเป็นนกที่มีขนาดเล็ก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เซนติเมตร มีสีสันสวยงามน่ารัก ลำตัวป้อมหัวโต ขาแข็งแรง หางสั้นปัดเปี้ยว จัดเป็นนกที่สวยงามหนึ่งในสามสิบชนิดของโลก ตัวผู้มีสีสันสวยงามกว่าตัวเมีย ปัจจุบันยืนยันการพบการกระจายของนกแต้วแล้วทองดำ คือบริเวณที่ราบต่ำเขา เขานอจูจี้ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขาปะ เขาปะบางคาม จังหวัดกระบี่ค่ะ พื้นที่อาศัยนะคะ ป่าดงดิบชื้น สถานภาพใกล้สูญพันธุ์ค่ะ กฎ กฎหมาย กฎหมายพรบสัตว์สงวนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ นกกระเรียน ชื่อไทย นกกระเรียนพันธุ์ไทย ชื่อสามัญ เซเลสเคน ลักษณะ ลักษณะนะคะ ลักษณะรูปร่างของนกกระเรียนคล้ายคลึงกับนกกระสา แต่สังเกตความแตกต่างได้จากขนาดและการบิน โดยนกกระเรียนมีขนาดใหญ่กว่ามาก และบินคอยืดตรงไปข้างหน้า ต่างจากนกกระสาที่บินขณะ บินคอจะงอเข้าหาอก นกกระเรียนมีขนาดความยาวจากปากจรดปลายหาง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าถึงสิบสอง กิโลกรัม ความสูงขณะยืนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ปากตรงและยาวกว่าหัว แต่สั้นกว่าแข้ง ทั้งสองเพศมีลักษณะและสีขนเหมือนกัน ตัวเต็มวัย ลำตัวสีเทา ปากและกระหม่อมตอนหน้าสีเขียว หัวและคอตอนบนเป็นหนังสีแดงไม่มีขน ขน ขนปลายปีกมี สิบเอ็ด เส้น ขนปลายปีกและขนคลุมขนปลายปีกสีดำ ขนปกคลุม ขนปีกด้านล่างสีเทา ขนโคนปีก พื้นที่อาศัยนะคะ พื้นที่ชุ่มน้ำหรือนาข้าว สถานภาพใกล้สูญพันธุ์ค่ะ กฎหมายพรบสงวน สัตว์สงวนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
แมวลายหินอ่อนนะครับ หรือว่าชื่อสามัญก็คือ Marble Cat นะครับ มีลักษณะก็คือแมวลายหินอ่อนนะครับ เป็นแมวป่าขนาดกลาง น้ำหนักตัวเมื่อโตเต็มที่ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลกรัมนะครับ ใบหูเล็กมนกลมมีจุดด้านหลังใบหูนะครับ หางยาวมีขนหนาเป็นพวงเด่นชัด สีขนโดยทั่วไปนะครับ เป็นสีน้ำตาลอมเหลือง มีลายบนตัวคล้ายลายหินอ่อนนะครับ ด้านใต้ท้องนะครับจะมีสีเหลืองมากกว่า ด้านหลังขาและหางมีจุดดำ เท้ามีผังผืด ยืดระหว่างนิ้วนะครับ นิ้วมีปลอกเล็บสองชั้นนะครับ และสามารถเก็บ เล็บพับเก็บได้ในปลอกเล็บทั้งหมดนะครับ มีที่อยู่อาศัยในประเทศไทยพบอยู่ตามป่าดงดิบเทือกเขาตะนาวศรีและป่าดงดิบชื้นในภาคใต้นะครับ สถานภาพใกล้สูญพันธุ์นะครับ มีกฎหมายคุ้มครองพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมเสร็จ ชื่อสามัญนะครับ Mandalia tepal นะครับ ลักษณะสมเสร็จเป็นสัตว์ที่มีเท้าหน้าสี่เล็บและเท้าหลังมีสามเล็บนะครับ จมูกและริมฝีปากบนยื่นออกมาคล้ายงวงนะครับ ตามีขนาดเล็ก ใบหูรูปไข่ หางสั้น ตัวเต็มวัยมีน้ำหนัก สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กิโลกรัม ส่วนหัวและลำตัวเป็นสีขาวสลับดำ ตั้งแต่ปลายจมูกตลอดท่อนหัวจนถึงลำตัวนะครับ บริเวณระดับหลังของขาคู่หน้ามีสีดำนะครับ ท่อนกลางตัวเป็นแผ่นขาว ส่วนบริเวณโคนหางลงไปตลอดขาคู่หลังนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ขอบปลายหูและริมฝีปากขาวนะครับ ลูกสมเสร็จลำตัวมีลายเป็นแถบนะครับ ดูลายคล้ายๆกับลูกแตงไทยนะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับ สมเสร็จชอบอาศัยอยู่ตามบริเวณที่ร่มครึ้มนะครับ ใกล้ห้วยหรือว่าลำธารนะครับ สถานภาพนะครับใกล้สูญพันธุ์นะครับ มีกฎหมายคุ้มครองพระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองและสัตว์ป่าครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ